สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อนะคะ มากันที่วันต่อมานะคะ วันอาทิตย์ไปกันที่วันอาทิตย์ ความรักของคุณ1ไม่ใช่1สิ16ถึง31 ตุลานี้จะเป็นเช่นไร เป็นการดูดวงแบบ general reading ดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตของคุณนะคะ ดูไว้เป็น guideline ในชีวิตละกันอาจารย์เอาพลังงานบวกๆมาให้เผื่อคุณจะได้มีความรักที่ไม่ดี มีอะไรที่ถาโถมเข้ามา จะได้ทำให้คุณ มีพลังในการที่จะต่อสู้นะคะโอเคไหมอ่ะมาอาทิตย์จ๋า มีคนขอวันอาทิตย์มาอาจารย์ก็เลยทำให้ ก็จริงก็ทำทุกวันแหละวันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าทำได้แค่ไหนนะคะ อาจารย์ค่อนข้างจะ ช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่งหน่อย คนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้างคะคนที่คุณรักเขาเป็นยังไงบ้าง คนที่คุณรักเขาเป็นอย่างไรบ้าง เสียใจ เขาเจ้าชู้หรือคุณเจ้าชู้ หรือเขาไปมีใครใหม่แล้วคะThe Lover รักที่เขายังไม่เลือก คุณก็ยังไม่เลือกเขา อ่ะแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม รักตัวเอง รักเขา รักตัวเอง รักของเรา มันเจ็บ สองเหรียญ โอเค อ่ะ อาจารย์วางไพ่หมดแล้ว ไพ่พลังงานหลักของคุณหนึ่งใบนะคะ พลังงานหลักของคุณเลย แล้วก็ในด้านของ ความรู้สึกในด้านของความรัก อดีตปัจจุบันอนาคตของคุณ5ใบ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง5ใบ แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีก5ใบ ไพ่ใบแรกเป็น Temperance มีการยกย้าย ย้ายงาน ย้ายการ ย้ายบ้าน การเดินทาง หรืออาจจะมีการ balance จิตใจ การ balance ที่สมมุติว่าถ้ารู้สึกว่าเจ็บมากเกินไป ทุกข์มากเกินไปกับความสัมพันธ์นี้ มันไม่ไหวแล้ว เครียดแล้ว อยากหยุดนิ่งแล้ว อยากปล่อยวางอะไรต่างๆแล้ว แย่แล้ว อารมณ์ประมาณนั้น คือเหมือนกับพยายาม balance ให้มันไม่คิดมาก ให้มันไม่เครียด ให้มันตัดใจ ให้มันนิ่งพอ ไม่ให้ไหวติง ไม่ให้คิดมาก มันมีความคิดมากอยู่ตรงนี้ การรอคอยกำลังตอนนี้จิตใจคุณกำลังว้าวุ่นวุ่นวาย เกิดความวุ่นวายใจในอารมณ์ในความรู้สึก มันถาโถมเข้ามาจนทำให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องรู้จักปรับตัวแล้วนะ ถึงเวลาแล้ว Temperance บอกว่าถึงเวลาแล้วความสัมพันธ์นี้อาจจะมีความสัมพันธ์ของคนทุกคนอาจจะมีขึ้นมีลงนะคะ มีความสัมพันธ์ที่ไม่นิ่งนัก เพราะฉะนั้นอาจจะมีเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวทะเลาะกันนะคะ อาจจะเป็นลักษณะนั้นก็เลยต้องปรับตัวปรับอารมณ์ปรับใจกับความรู้สึกนี้คุณอาจจะคุยกับราศีธนู อดีตที่ผ่านมาค่ะเป็น Queen of Cup คุณน้อยใจ มีความคิดมาก มีความเสียใจ มีความน้อยใจกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา มีความคุณอาจจะเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆ แล้วคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดอาจจะมีเรื่องเข้ามานิดๆหน่อยๆแต่ทำให้คุณคิดมาก คุณเป็นคนค่อนข้างคิดเยอะกับอะไรต่างๆ รอบตัว เป็นคนออกจะมีความเพ้อฝัน มีความจินตนาการในเรื่องราวต่างๆ เรื่องมีนิดเดียวก็จินตนาการไปมากมายกว้างไกลประมาณนั้น คุณรออะไรอยู่ในปัจจุบัน รอคนเก่ารอคนไกล รอคนที่จากไป รอคนที่คุณยังกำเขาไว้ในมือแน่นเลย คุณยังไม่ได้ปล่อยวางกับความรู้สึกนี้ คุณแค่พัก พักกาย พักใจสี่ดาบคือการพักทุกอย่าง เหนื่อยแล้วกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมา เหนื่อยแล้วกับสิ่งที่เป็น เหนื่อยแล้วกับความคิดที่มันหลากหลายในชีวิต เหนื่อยแล้วกับสิ่งต่างๆ รอบตัว คือสี่ดาบเป็นการพักเขาเรียกว่าเป็นการพักเพื่อชาร์จแบตนะคะ อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกัน อาจจะมีปัญหาหลายๆอย่างทั้งการเงินก็แย่อะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีการเปลี่ยนงาน มีความวิตกกังวลในเรื่องของตัวคุณเอง อย่างเช่นบางคนอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่ของงานด้วยนะ มีการอาจจะมีถ้าคุณรองานไปสมัครงานที่ไหน คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้งานใหม่ๆ ในบางคนถ้างานดีอยู่แล้ว ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณอาจจะย้ายแผนกเพื่อไปเลื่อนขั้นประมาณนั้นนะจ๊ะ มีอะไรในบางอย่างที่มันยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยังคาราคาซังและไม่รู้จักทิศทางในความสัมพันธ์นี้ เราไม่รู้จะไปทางไหน เราไม่รู้จะเอายังไงกัน เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นเช่นไร คุณจิตตกนะ นอนไม่หลับเลยทีเดียว ค่อนข้างเครียด มีภาวะของความค้างคาใจนะคะ มีความทุกข์ มีความเครียด คิดวนเวียนซ้ำไปซ้ำมากับความสัมพันธ์ ไม่รู้ว่าจะเดินหน้า ไม่รู้ว่าจะถอยหลัง ไม่รู้เลยว่าเรามีการรักกันมันเป็นความสุขหรือความทุกข์กันแน่นะคะ ตอนนี้ขออีกสักใบสิ มีความขัดแย้งในด้านความรู้สึกของคุณเอง มีความรู้สึกถึงอารมณ์ที่มันขัดแย้ง คุณคิดอย่างหนึ่งเขาคิดไปอย่างหนึ่งต่างคนต่างคิดไปในทิศทาง คนละทิศคนละทางนะคะ ไพ่ของเขาละ5ใบเขาเป็นยังไงบ้าง Queen of Swords เขาใช้ท่าทีที่แข็งกร้าวกับคุณหรือเปล่า คนคนนี้อาจจะตัดคุณหรือการตัดสินใจที่ผ่านมา เขาตัดสินใจใช้คำพูดที่รุนแรง แต่ถามว่าเขาเสียใจไหม5ถ้วยคือความเสียใจนะ เขายังเสียใจเสียดายเสียความรู้สึกและยังอยากกลับมากับความสัมพันธ์นี้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเป็น lover รักที่เป็นทางเลือก ไม่แน่ใจในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่เข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ ไม่รู้ว่าคุณกับเขายังไปกันได้อยู่ไหม ยังไม่รู้ว่า เขาจะเลือกคุณไหมหรือคุณจะเลือกคุณไหม ต่างคนต่างไม่พูดกันและกันน่ะเขาเรียกว่า Lover เป็นไพ่แห่งทางเลือก ทางเลือกทางแยก เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เป็นไพ่แห่งการตัดสินใจไม่ได้ ไม่แน่ชัดเกี่ยวกับความสัมพันธ์ การดำเนินชีวิตในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเป็นเช่นไร มีปัญหามากมายที่คุณต้องคิด คุณต้องไตร่ตรอง อาจจะเลือกไม่ได้อยู่สักพักหนึ่งชีวิตถึงทางเลือกแล้วนะคะ และมันก็ เขาอาจจะคิดว่า ควรจะเลือกทางไหนดีหรือการเลือกครั้งนี้ควรเลือกผิดคนด้วย เขายังรอคุณอยู่นะคุณรอเขาเขารอคุณนะ อีกใบ10ถ้วยคนคนนี้เป็นคนรักครอบครัวหรืออาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ เป็นความรักที่อยู่ในใจเงียบๆอาจจะเป็นรักซ้อนที่ไม่สามารถบอกใครได้บอกใครก็ไม่ได้ตัดสินใจอะไรก็ไม่ได้เลือกใครก็ไม่ได้เพราะสิ่งที่เขาเลือกอาจจะเป็นครอบครัวเขาเราอาจจะเป็นแค่ทางเลือกถ้ามันมีปัญหาเข้ามาหรือความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคเขาอาจจะปล่อยความสัมพันธ์นี้ทิ้งก็ได้นะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะคุณกลับรักตัวเองแล้วล่ะมีความรู้สึกคิดถึงเขาไหมคิดถึงอยากมีเขาไหมอยากแต่โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นคุณอาจจะตัดใจในบางคนบล็อกไลน์กันแล้วบล็อกไลน์บล็อกเฟซหรือ มีการอยากจะพูดอยากจะเคลียร์ใจถึงความสัมพันธ์ที่มันอยู่ตรงนี้ว่าเราจะเอายังไงกันแต่คุณกับเขาอาจจะเป็นการทำงานร่วมกันบางคนเป็นเจ้านายลูกน้องอยู่ในที่ทำงานยังเดินสวนกันยังไปไปกลับกลับไปไปมามากับความสัมพันธ์นี้ เสื่อไม้เท้า Queen of Wands กำลังมีคนที่จะตัดสินใจว่าจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ค่ะอาทิตย์ เขาคิดยังไงกับคุณคะ ความรักที่เป็นความลับรู้กันอยู่สองคนเขารักคุณเขาบอกเขารักคุณ Ace of Cups เขารักคุณแต่ความรักนี้ในความสัมพันธ์ที่เขาเฝ้ามองความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันเป็นการเดินไปเดินจากกันไปแล้วกลับมาระมูลเขาไม่ไว้ใจคุณแล้วหรือเขาอาจจะคุณอาจจะไม่ไว้ใจใครกับเขาก็ได้นะคะ The Moon เป็นความรู้สึกกังวลวิตกกังวลจิตตกมีความรู้สึกไม่แน่ใจว่าคนที่เราคบเราคุยนั้นเขาคุยกับเราคนเดียวไหมเขาไปมีคนอื่นแล้วหรือยังเขาจริงใจกับเราหรือเปล่าหรือความสัมพันธ์นี้เราจะโดนแทงข้างหลังหรือเปล่าเขาคิดแบบนั้นบางครั้งเขาอยากจะเดินจากไปจากความสัมพันธ์นี้เพราะไม่แน่ใจด้วยความที่เขาคิดไปของเขาเอง คุณล่ะคุณอาจจะคุยกับราศีธนูค่ะธนูน้ำกรกฎมีนพฤศจิก เมถุน มีน คุณล่ะคิดยังไงโอ้ไพ่คู่ขึ้นมาเลยเขามีดาบคุณก็มีดาบ King of Swords ลักษณะของคนที่เริ่มมีอีโก้ใส่กันเริ่มมีความรู้สึกว่าฉันก็มีดีฉันไม่ง้อมีท่าทีที่แข็งก้าวมีความรู้สึกข้างนอกลึกๆทำเป็นไม่สนไม่รู้จักไม่แคร์ไม่มายแต่ในใจลึกๆไม่ในใจลึกๆมันร้าวรานมากๆทีเดียวนะคะคุณพยายามนิ่งอยู่ในพื้นที่ของคุณให้ได้ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมลัคนากุม The Star Justice ราศีตุล คุณพยายามอย่างยิ่งยวดในการเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ๆพยายามจะตัดสิ่งที่มันเป็น toxic ของคุณออกจากชีวิต มันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่คุณคิดว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจ เพราะว่าในความสัมพันธ์คุณร้องหาความยุติธรรมอยู่ค่ะ ในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ความเป็นธรรม เช่นคุณทักเขาก่อนเขาก็ไม่คุย คุณตามเขาตลอด เขาก็ไม่ใส่ใจคุณเท่าที่คุณใส่ใจเขา มันเป็นความรู้สึกของคุณที่ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเลือก คุณจะเริ่มไม่เพ้อฝันแล้ว สิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะมาคิดได้ว่าฉันเพ้อฝันไปคนเดียว คิดว่าเขารักฉัน สิ่งที่เขาทำคิดว่าเขาดีต่อฉัน เขาจริงใจต่อฉัน นั่นคือความเพ้อฝันของคุณนะคะ แต่ตอนนี้คุณกลับมาอยู่ในความเป็นจริง รู้ในการกระทำของคนได้มากยิ่งขึ้นอาทิตย์ อ่ะ ไปต่อสิ คนที่เลิกกันไป คนที่เบรกกันไป คนที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว คนที่ห่างหาย คนที่นิ่งเฉยใส่กัน มีโอกาสไหม คนสองคนนี้จะกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ หรือกลับมาปรับความเข้าใจกัน มีโอกาสไหมในอนาคตค่ะ Ace of Cup ค่ะ มันเป็นความรัก ความรักยังอยู่ตรงนี้ ความรู้สึกดีๆยังอยู่ตรงนี้นะคะ ใครคนหนึ่ง Ace of Pentacle ความรักที่มีความมั่นคงได้ด้วยเงิน <laughs> โลกมันหมุนไปด้วยเงิน <laughs> ผู้ชายหมุนได้ด้วยเงิน <laughs> เอาเงินไปง้อ ถ้าเขาคุณเอาเงินไปง้อเขาหรือเขาเอาเงินมาง้อคุณก็ได้ ในความรักความสัมพันธ์นี้เขาอยากได้ความช่วยเหลือหรือเปล่า หรือใครช่วยใครสายเปย์โอนไวหรือเปล่าเราอาทิตย์ อีกคนจริงใจ อีกคนไก่กา อีกคนหนึ่งมีความรักให้ปรารถนาดี ให้ความช่วยเหลือ ให้ความรัก ให้การวางแผนสำหรับชีวิต แต่อีกคนหนึ่งมองแบบที่แตกต่าง ฟังนะ คุณกับเขา คุณจะรู้ว่าคุณเป็นอารมณ์ไหนนั่นคือคุณนะ คุณรักเขา สมมติว่าคุณรักเขา แต่เขาหวังเงินกับคุณ หวังความช่วยเหลือ เห็นคุณมีตังค์หรือเปล่า ในความรักความสัมพันธ์ The Hangman คุณอาจจะให้ความช่วยเหลือ หรือวางแผนสำหรับอนาคตร่วมกัน ในความสัมพันธ์นี้อยากได้ความชัดเจนค่ะอยากพูด อยากคุย อยากเคลียร์ ได้บางคนห่างหายไปไม่พูด ไม่คุย ไม่เคลียร์ ยังต้องรอคอยด้วยความอดทนนะจ๊ะ อาจจะเป็นผลประโยชน์การ support ไม่ว่าในเรื่องของจิตใจ ไม่ว่าในเรื่องของเงินทอง ไม่ว่าจะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน นั่นคือการ support หมด เขาคุยกับคนอื่น เหมือนที่คุยกับคุณไหม การเดินจากไปสู่สิ่งใหม่ที่ดีกว่า เป็นความรู้สึกถึงอารมณ์ของคนที่มีความใจร้อนค่ะ ยอมหักไม่ยอมงอ The World ความรักที่มีไม่เท่ากันค่ะ เราอาจจะรักเขามาก เขายังไม่ตัดสินใจ ในความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่มีคนเอาแต่ใจอ่ะ เอาแต่ใจ เอาแต่อารมณ์ของตัวเอง มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้ขาดสะบั้นลง แล้วก็มันมีความรักที่ไม่เท่าเทียม อย่างเช่นคุณรักเขามากแต่เขาไม่สนใจคุณเลย เขาอาจจะอยากทักมานะ 2 การตัดสินใจไม่ได้ลังเลต่อการตัดสินใจไม่แน่ใจไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนเขายังคิดอยู่ค่ะ คุณล่ะ มีคนอื่นนอกจากเขาไหมคะคุยกับคนอื่นนอกจากเขาไหม คุณอยู่ในอารมณ์ที่มันเจ็บปวดทุกข์ทรมานคุณนิ่งเฉยสิ่งจริงๆมีคนเข้ามามี Two of Cups ด้วยThe Devil คุณมีเจ้าของแล้วหรือเขามีเจ้าของแล้วจ๊ะอีหนู คุณมีคนเข้ามานะจริงๆคุณไม่เอาคุณไม่เอาคุณไม่เปิดโอกาสคุณรักคนคนนี้รักปักอกปักใจมีความรู้สึกว่ารักที่ทุกข์ทรมานรักไปช้ำไปรักไปเจ็บไปยังลืมเขาไม่ลงมันเป็นการเดี๋ยวก็ทักมาแล้วเดี๋ยวก็ห่างหายกันบางคนห่างหายกันไปนานมากก็ยังทักกลับมา ในความรู้สึกของคุณเองพยายามเดินออกจากความสัมพันธ์ที่เป็นสามถ้วย third party ช่วงนี้ไปปาร์ตี้นะจ๊ะไปปาร์ตี้หน่อย ไปหรือว่ารักครั้งนี้อาจจะเป็นได้แค่กัลยาณมิตรถ้าคุณอยากได้ตำแหน่ง ไม่น่าจะได้ ไม่น่าจะได้แต่คุณยังออกจากความรู้สึกตรงนี้ไม่ได้ออกความทรงจำออกจากความคิดพันธนาการ ในด้านจิตใจกับเขามันค่อนข้างทำให้คุณทุกข์ระทมมาก อาทิตย์ ความขัดแย้ง บางคนอาจจะบอกว่าถ้าเราไม่เป็นแฟนกันตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันก็ได้นะจริงๆมันไม่มันเป็นข้ออ้างสำหรับคุณที่ยังตัดใจกับใครบางคนไม่ได้คุณเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้หรอก เขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าไร The Empress คุณคือ The Empress ของเขาหรือเขาก็คิดว่าเขาไม่ดี9เหรียญอยู่ในพื้นที่ของตัวเองพักทุกอย่าง The Fool คนที่ยังรันร่าปาร์ตี้ไปเรื่อย คนที่มีความอดทนหรือตอนนี้คุณกำลังใช้ เขาเรียกว่าอีโก้ใช้พลังในการที่จะวัดกันว่าใครจะยอมใครก่อนกัน ประมาณนั้นคุณอาจจะคุยกับราศีสิงห์ความสัมพันธ์ของเขาบอกเลยนะว่าเขายังไม่คิดอยากจะลงเอยกับใครเขาเป็น The Fool เป็นคนที่มีอิสระมีความคิดเป็นของตัวเองไม่ชอบให้ใครควบคุม control เขาจะอยู่ตรงไหนแล้วเขามีความสุขเขาจะอยู่ถ้าอยู่ตรงไหนไม่มีความสุขเขาจะเดินออกมาจากตรงนั้นนะคะคุณล่ะ ฝากบอกได้จะฝากบอกว่าอะไร คุณหันหลังแล้วแต่คุณยังกักเขาไว้อยู่ค่ะความรู้สึกที่ยังหวงแหนความรู้สึกที่ยังไม่ได้บอกความในใจของเราให้เขาได้รับรู้ความรู้สึกอยากจะขอพัฒนาอยากให้กลับมาเหลือเกินความรู้สึกที่คุณพยายามหาไปทำบุญมาหรอจ๊ะ บางคนไปทำบุญไปถือศีลไปกินเจไปสวดมนต์ไหว้พระบางคนพยายามอธิษฐานจิต ให้รักครั้งนี้กลับมาไปขอพรให้เขาอยู่หรือขอให้เขาไปใจอีหนูการปลีกวิเวกการหาทางออกคุณอาจจะจริงๆแล้วนะ คำตอบของคุณเองอ่ะคุณรู้ทุกอย่างในความสัมพันธ์นี้คุณรู้ว่าเขาเป็นยังไงคุณรู้ว่าในความสัมพันธ์นี้คุณทุกข์เพียงใดคุณรู้ว่าคุณจะไม่ได้รับการตอบสนองจากคนคนนี้สักเท่าไหร่คุณรู้จุดหมายปลายทางของคุณเพียงแต่คุณยังทำใจให้นิ่งไม่ได้ยังหยุดตรงนี้ไม่ได้ยังเจ็บอยู่ยังทุกข์อยู่ยังวนเวียนอยู่ยังออกจากความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้พันธนาการที่เกิดจากจิตใจใต้สำนึกความรู้สึกทุกข์เจ็บ นะคะขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ10ไม้เท้าค่ะ Temperance ความสัมพันธ์ที่มองไปแล้วมันมีทิศทางในความสัมพันธ์ไหมคุณน้อยใจจริงๆคุณไม่ได้อยากเลิกกับเขาหรอกแค่คุณน้อยใจอยากให้เขาง้อคุณอยากได้ความสัมพันธ์จริงๆน่ะจริงๆแล้วอ่ะคุณก็อยากได้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงนะคุณพยายามทำใจมีเรื่องที่ต้องแบกรับมีปัญหาถาโถมเข้ามาหลายๆอย่าง Wheel of Fortune จักรวาลบอกว่าคนที่จากไปจากไปไกลแล้วห่างหายกันไปนานแล้วต่อให้ใครก็ตามไปมีคนใหม่แล้วหรือเขามีคนของเขาอยู่แล้ว ความรักครั้งนี้ก็จะกลับมาจักรวาลยังบอกว่ายังกลับมายังมีความรู้สึกยังเป็นความรู้สึกที่มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้ ทั้งที่การพัฒนานั้นไม่ได้สร้างความสุขนะคะการพัฒนาได้คือการกลับมามาพูดมาคุยอาจจะกลับมาทำให้เราทุกข์กว่าเดิมก็ได้อาจจะกลับมายืมตังก็ได้หรือเขาตังไปแล้วไม่คืนคุณก็ได้ความรักครั้งนี้ ไพ่แนะนำว่าโฟกัสกับงานกับเงินนะคะและก็จะเกิดการเริ่มต้นใหม่อีกครั้งการเริ่มต้นใหม่มาจากคุณค่ะการรอคอยนั้นคือสิ่งสำคัญจริงๆแล้วคุณไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเขาหรอกจริงๆแล้วความสัมพันธ์นี้ จริงคุณรู้ทุกอย่างแหละอาจารย์บอกเลยนะไพ่บอกว่าคุณฉลาดพอ คุณรู้ถึงความสัมพันธ์นี้คุณรู้ทุกอย่าง รู้หมดแต่อดไม่ได้รู้หมดแต่ทำใจไม่ได้รู้หมดแต่ไม่รู้จะเดินไปยังไงรู้หมดแต่ตัดสินใจไม่ได้จริงๆรักเขาอาจารย์ ประมาณนั้น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ